สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ริมโขงอำเภอท่าอุเทนนะคะ อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปดูว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
ที่นี่นะคะก็คืออำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมวัดพระบาทเวินปานะคะ บริเวณวัดก็จะ อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบนี้นะคะ มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะคะทุกคนค่ะ และ หลังจากนี้พี่เต็มจะพาทุกคนลงไป ตรงกลางแม่น้ำโขงตรงริมตรงกลางแม่น้ำโขงเนาะจะว่ากลางก็ไม่กลางตรง แม่น้ำโขงแต่อยู่ใกล้กับริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะหยิบดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ และก็ลงสะพานตรงนี้ นะคะ ทุกคนคะวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็เดินลงมาตรง แม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาทุกคนไป ไหว้ รอยพระพุทธบาทกลางแม่น้ำโขงกันนะคะ ไปกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนคะก็จะมีสะพานให้เดินไปตรงที่ โขดหินข้างหน้าที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น รอยพระพุทธบาทที่เขาว่ากันเอาไว้เนาะพี่เต็มก็ยังไม่เคยมานะคะ เพราะว่าไม่ใช่พื้นที่เนาะไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ วันนี้พี่เต็มมีธุระผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้แวะนะคะ ทุกคนค่ะงั้นเราไปดูพร้อมกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงไปกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แดดก็แรงพอสมควรนะคะ เรายืนอยู่ตรงสะพานจะมองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะคะ ทุกคนค่ะ และเราก็จะไปดูว่า ตรงโขดหินที่เขาว่ามีรอยพระพุทธบาทตรงนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ลงมาตรงนี้พี่เต็มไม่แน่ใจว่าที่เป็นพื้นซีเมนต์ตรงนี้นะคะ น่าจะมีการทำ ลงเสาเข็มเพื่อที่จะเทพื้นตรงนี้ได้เนาะทุกคนค่ะแม่น้ำโขงก็น่าจะลึกพอสมควรนะคะ จุดนี้นะคะ ลงมาแล้วก็จะมีที่ให้เช็คอินถ่ายรูป แต่วันนี้นะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ลงมาจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดให้ ทำการสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งพี่เต็มลงมาแล้วนะคะ พี่เต็มก็ยังไม่สามารถ เห็นรอยพระพุทธบาทว่าอยู่แบบไหน พี่เต็มก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนก็แล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นคำกล่าวนมัสการรอยพระพุทธบาทเวินปลานะคะ ก็จะมีจุดให้ ปักธูปเทียนแล้วก็วางดอกไม้เพื่อทำการบูชานะคะทุกคนค่ะส่วนโขดหินตรงนี้นะคะเป็นโขดหินที่ว่ามีรอยพระพุทธบาทก็น่าจะอยู่ข้างบนนะคะทุกคนค่ะงั้นเรามาทำการ สักการะไหว้รอยพระพุทธบาทพร้อมกันกับพี่เต็มเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเท่าที่พี่เต็มสังเกตเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เยอะพอสมควรนะคะซึ่งตอนที่พี่เต็มกำลังทำการ นมัสการรอยพระพุทธบาทอยู่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยว2คนนะคะที่ลงมาสักการะเหมือนกันกับพี่เต็มนะคะซึ่ง เขาก็ถามว่าตรงรอยพระพุทธบาทนี้อยู่ตรงไหนถามกันแบบว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาบอกว่าอยู่ในโขดหินน่าจะอยู่ข้างบนนะคะทุกคนคะตอนนี้พี่เต็มก็ได้ทำการกล่าวคำนมัสการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคะ พี่เต็มไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ารอยพระพุทธบาทนี้อยู่ตรงไหนนะคะพี่เต็มก็ขอ พูดตรงๆเลยนะคะพี่เต็มทำคลิปเนาะพี่เต็มจะไม่พูดแบบชักชวนหรือไม่พูด เกินความเป็นจริงคือเห็นยังไงก็จะพูดแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะถ้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่เต็มก็ทำการสักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เต็มยังยืนอยู่ตรงสะพานตรงนี้นะคะจะเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ข้างหลังพี่เต็มนี้นะคะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวที่อยู่จังหวัดนครพนมสำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไป กันละกันนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย